ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวภู ชาแนลเนาะนะฮะ เจอกัน EP นี้นะครับ หลังจากเลิกงานมาแล้วนะฮะ บอกตามตรงนะฮะ ผมไปทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะกดดันมากนะครับ ในการทำงานนะฮะ FC เพราะว่าหนึ่งนะครับ เจ้าของบริษัทนะครับ จะมาพรุ่งนี้เนาะนะครับ ก็มีพี่ๆนะครับ คอยเทรนในเรื่องงานเนาะนะครับ เป็นอย่างไรบ้างอะไรต่างๆนะครับ FC แต่วันนี้นะครับ พรุ่งนี้เนาะเจ้าของบริษัทจะมาแล้วนะฮะ ซึ่งผมก็จะพยายามทำให้ดีเนาะนะครับ FC กะทิอร่อยดี กะทิเรียวไทยนะฮะ FC นะครับ โอเค นี่นะครับ มาถึงห้องแล้ว อ่ะ โอเค ผมทำเมนูเนาะ อาหารเย็นเนี่ยทำอะไรบ้างนะฮะ FC Let's go ไปดูกัน และทำอะไรนะครับ อากาศโคตรหนาวเลยนะฮะ หนาวนะครับ ไม่รู้ว่ากี่องศานะเนี่ยนะครับผมครับ เลิกงานมาก็มีอะไรได้บ้าง นี่ตีนไก่นะฮะ ตีนไก่นะครับ แล้วก็เอาผักมา นี่มากิน แล้วก็ข้าวเหนียวสองห่อเนี่ย นี่แหละนะ ห้อง อยู่ห้องแบบเนี้ยอยู่เนาะ อ่ะ แล้วก็จะมาซักผ้านะครับ ซักผ้าแล้วแหละนะฮะ นี่ กลับมาก็ต้องซักผ้า ทำกับข้าวกิน นี่นะฮะ โอเค เราไปสับมะละกอรอก่อนเนาะนะฮะ FC ต้องดูน้ำ เพราะว่าเปิดน้ำทิ้งไว้ มะละกออาหารเย็นวันนี้นะครับ กินคนเดียวนะ เราก็จะมาสับมะละกอ ผมก็จะมาสับมะละกอนะ ค่อนข้างที่จะเย็นนะ เพราะว่าผมแช่ตู้มาหลายวันหลายวัน มะละกอแช่น้ำแข็งก็เป็นอย่างนี้นะ แช่ในตู้เนาะ กิน เย็น โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ รอให้มัน โอเค เราจะมาทำส้มตำกันเลยนะครับผม ทำเองกินเอง ใส่พริก เผ็ดหน่อย แล้วก็นี่นะครับ มะเขือเทศ ปลา ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวมันเค็ม ปลาร้า ไม่ต้องใส่เยอะ มันเค็ม ผงชูรส จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ใส่เยอะๆ หน่อย ว้าว สุดยอด มะนาว โอ้ มีลูกปาดแล้วเนาะ อีกนิดนึง ครับ สูตรเย็นนะฮะ สูตรเย็น ชิม ได้ โอเค อะไรแล้ว โอเค จบ เค็ม เข้าที่เรียบร้อย นี่นะครับ ส้มตำ ข้าวเย็น ตำมะละกอของเรานะฮะ ของผมอาหารเย็นวันนี้คืนนี้นะ แล้วก็ตีนไก่นะ FC นี่ดิ ปัตตา โอเค ผมขออนุญาตกินข้าวนะครับ เนาะ นี่นะครับ มาแล้ว
โอ้ย อย่ามาถ่ายเขา
โอเคนะครับ โอเคเนาะ นี่ก็ขออนุญาตกินข้าวนะฮะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กดซับสไครบ์กับช่องบ่าวภู ชาแนลด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้านะฮะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ ขอบคุณมากครับ